ครับตอนนี้ก็มาหอดไม้แล้วนะครับเนาะก็ว่าสิออยก่อนนะครับผมออยใส่ปลาทูครับพี่น้องครับเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวไปออยกันเลยครับผม ตกนี้พี่น้อง ตกไม่ตกจริงครับ ลักษณะการกินของปลาคอเด้อพี่น้องเด้อ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นปลาคอว่าแต่ผมเดาว่าเป็นปลาคอนะครับ มันจะกินสายค่อยๆออกค่อยๆออกนะครับพี่น้องถ้าเป็นปลาคอนะครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งเด้อว่ามันจะแม่นความที่ผมว่าบ่ ขั้นนี้เป็น ใส่ปลาทูนะครับพี่น้อง สองคันเลยพี่น้องสองคันเลยสองคันเลย ไหนวะคันไหนก่อนนี่วะ ขึ้นดูพี่น้องคุณ ระแวงครับตรงทรงเลยครับทรงไกลๆมันคือครับ ปลาขี่ระแวงครับอยู่นี่ ครับตอนนี้ก็มาหอดไม้แล้วนะครับเนาะก็ว่าสิออยก่อนนะครับผมออยใส่ปลาทูครับพี่น้องครับเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวไปออยกันเลยครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ผมมาขอกันมาทุ่นคือเก่าครับนะทุ่นกะออกไม้คือเก่าครับพี่น้องครับตอนนี้เวลากะ11 โมงกว่าแล้วนะครับพี่น้องครับหลังจากที่เบิ่งโทรศัพท์บางหันนี้นะครับก็มัวแต่หาไม้อยู่ครับพี่น้องครับตอนแรกว่าจะเขาไปไม้เก่ากับฝนตกนะพี่น้องครับเขาไปบ่ได้ครับผมเขาไปรถติดครับพี่น้องครับก็เลยออกมาหาไม้ใหม่เนาะพอดีมาเจอไม้ตรงนี้ครับอยู่ข้างทางเลยพี่น้องครับอยู่เส้นประจันตคามนะครับผมทางนี้ นะครับอ่างนี้ก็ยังไม่เคยมาตกครับมาเทื่อแรกครับผมนะออยยังเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ ออยใส่ปลาทูนะครับก็ตกด้วยโอไก่ใส่ปลาทูนะครับพี่น้องครับมาหอดก็เจอฝนเลยพี่น้องครับตอนนี้ฝนก็กำลังจะตกนะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้ สิหมานหรือเปล่าจะมีผลงานในพ่อแม่พี่น้องได้รับชมหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับผมนะวันอาทิตย์สิหมานบ่คลิปนี้อุปกรณ์ยังไม่ทันได้เตรียมนะปล่อยไว้ซื้อเฮ็ดบาร์แล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาเหยื่อลงไปนะครับพี่น้องครับโอเคครับลุ้นไปนำกันครับคลิปนี้สิหมานบ่นะครับจังใดก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้ในด้วยครับพี่น้องครับที่เขามารับชม ลุยครับผม ภาพไม้ก็จะประมาณนี้ครับผมไม้มันอยู่ข้างทางเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขับรถผ่านมาได้ล่องมันครับฝนกับตกพอดีนะพี่น้อง นี่ครับโดนเฮ็ดบาร์แล้วครับผมปล่อยเรียบร้อยแล้วครับ ออกไม้ช่วงนี้ก็ลำบากเนี่ยครับพี่น้องนะครับทางเขาก็ยากครับผม ครับพี่น้องครับนี่ก็ลงสองขั้นก่อนนะครับเนาะเบิ่งเชิงก่อนครับผม ปลามันบ่เขาเหี่ยอ่อยนะครับพี่น้องนะครับปลามันขึ้นไกลนะครับผม ก็ลงเป็นอกไก่ใส่ปลาทูเนาะอย่างละขั้นครับพี่น้องครับ ปลาขึ้นไกลครับพี่น้องครับแต่ว่ามีโตขึ้นอยู่ครับผมชะโด เนี่ยสภาพไม้ครับพี่น้องครับ อ่างก็กว้างเติบอยู่ครับ เป็นอ่างหินนะครับผม ผมพาเบิ่งสภาพไม้ครับ นี่ครับสภาพไม้ กว้างอยู่ครับพี่น้อง มีโตขึ้นอยู่นะครับแต่ว่ามันขึ้นไกลครับพี่น้องครับ เห็นป่ะนี่ครับ โอเคครับจังใดเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิมีผลงานให้รับชมบ่ครับคลิปนี้ตอนนี้ก็ที่เที่ยงแล้วครับผม รอลุ้นครับ โอ้พี่น้องครับ เงียบครับผมนะครับ เที่ยงกว่าแล้วครับพี่น้องสิบ่ายแล้วครับเงียบเลยครับผมบ่มีโตเขาเลยครับแต่ว่ามีโตขึ้นอยู่แต่มันขึ้นอยู่ไกลครับพี่น้องครับ นะโทษกันสิ ปล่อยเพิ่มเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดแบบนี้ครับคันเฮา บ่มีเขียงมาเด้อพี่น้องมันนะโทษบ่มีเขียงหาใหม่บ่ได้นะครับใหม่ ที่มาซับนะครับแล้วก็โยนอ้อยบ่ได้นะครับก็เฮ็ดแบบนี้ครับกรรไกรครับพี่น้องครับติดมานำครับมีประโยชน์มากครับกรรไกรนี่ครับผมนะแล้วก็ตัดขวดน้ำจังซี่ครับพี่น้องครับแล้วก็เอาใส่ปลาทูเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปเท่ากับกรรไกรหนีบบางทีครับสับหนีบ ไปเรื่อยครับให้มันเละๆเลยพี่น้องครับแล้วเขาก็ไปโยนโยนโยนเนาะพี่น้อง ไปโยนโยนเนาะครับพี่น้องเนาะให้เพิ่นได้กินหรือว่าให้เพิ่นได้กินนะครับเพิ่นก็สิกินบ่อิ่มแล้วเพิ่นก็สินำมาหาเหยื่อที่ว่าเฮาอ่อยไว้แล้วก็นำมาเจอเหยื่อเฮานะพี่น้องครับโอเคครับพี่น้องเราจะทวน เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ แบบนี้ครับ ให้แบบเละๆเลยพี่น้องให้แบบละเอียดเลยนะ ตกพี่น้อง ตกไม่ตกจริงครับ มีเบ็ดแน่นๆครับพี่น้องครับ ไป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  กินของฟังพี่น้อง โอ้ย โอ้ย หลุดครับ โอ้ยว่ะ มีใส่ครับพี่น้องครับพันนี้จอดครับ ไม่พี่น้องถือว่าโอเคอยู่ครับอากาศยังสีกินนะครับผมนะไม่คิดว่าจะกินนะพี่น้องนะ เกียร์ผม โอ้หลุดครับ หลุดนะครับพ่อแม่พี่น้องโอ้นะครับ ก็ไปงัดเขามาอยู่แล้วนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยนะครับเดี๋ยวเรากำลังกินเข่านะพี่น้องครับกำลังอยู่ส่วนพี่ส่วนน้องกินเข่านะครับก็เลย กินพอดีนะครับ พี่น้องครับโอเคครับเดี๋ยวมากินเข่าพี่น้องครับนี่ครับกับเข่ากับหมูทอดปลาทูแล้วก็ปลาทูเนาะเมียมันเฮ็ดให้กินนะครับ ก็ราดน้ำพริกจังสีครับนะโทนมักกินจังสีครับใส่น้ำพริกมานำครับพี่น้องครับน้ำพริกจังสีเลยครับแดงๆสีเลยครับ ขันหอนนี่มีแห้งครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง โอ้ สวยครับ เดี๋ยวครับที่นึงครับพี่น้องครับคือว่าจะอยู่ไม่โตกินนะครับผม ตอนแรกนึกว่าแต่ ปลาพวกปลาหน่อยมันหลากสายหลากเนื้อเหรียญนะพี่น้องนะครับ รู้เป็นปลา ยังบ่รู้นะยังไม่เห็นมันขึ้นน้ำนะครับรุดก่อน เดี๋ยวรวมกันไหมครับกินข้าวกันครับมากินข้าวกันครับพี่น้อง กินในเรื่องเขานะอย่าตกปลาไหล <laughs> มันจะเป็นล่มครับพี่น้องครับโอเคครับผม เป็นห่วงครับกินข้าวครับผม ลักษณะการกินของปลาคอเด้อพี่น้องเด้อ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นปลาคอว่าแต่ผมเดาว่าเป็นปลาคอนะครับ มันจะกินสายค่อยๆออกค่อยๆออกนะครับ พี่น้องถ้าเป็นปลาคอนะครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งเด้อว่ามันจะแม่นความที่ผมว่าบ่ ขั้นนี้เป็น ใส่ปลาทูนะครับ พี่น้อง สองคันเลยพี่น้องสองคันเลยสองคันเลย เห็นไหมคันไหนก่อนนี่ ค่ายพี่น้อง โอ้ค่ายสองขั้นเลยครับ ค่ายไปแล้วพี่น้องถ้าพี่น้องสังเกตนะครับจะเห็นตอนที่มันขึ้นน้ำนะครับอย่างว่ามันค่ายแล้วนะครับพี่น้องครับ ว่าจะกินพร้อมกันสองขั้นเลยพี่น้องโอ้นะครับ โอเคครับ <laughs> ขึ้นอยู่พี่น้องคุณ มันไข่ครับพี่น้องครับ ไหนคือกิน เที่ยวแท้ ลากปืนเราเป็นยัง ถือว่าเขี้ยวเติบครับพี่น้องครับอ่างนี่ครับนะ ผมเบิ่งจากลักษณะการกินของปลาแล้วนะครับพี่น้องถ้าเป็นหมายที่บ่เขี้ยวอ่ะนะครับหมายที่บ่ค่อยมีคนลงนะแสดงว่า ปลาเขาจะกินเขาจะลากเลยกลืนนึกกลืนนะพี่น้องนะถ้าเป็นหมายที่ว่าคนบ่ค่อยตกนะแต่หมายนี้ ผมคิดว่าน่าจะมีคนตกอยู่แหละแต่ว่า ปลามันน่าจะเคยเจอตะขอเบ็ด แล้วนะครับพี่น้องมันก็เลยกินระแวงระแวงแบบนี้มันลากค่ายลากปล่อยลากปล่อยนะครับผมนะ ผมคิดว่า <laughs> ต้องรอเบิ่งพี่น้องว่าที่ใดโตนบ่นะครับผม ระแวงครับต้องทรงอะไรครับทรงไกลๆมันถึงครับ ปลาขี่ระแวงครับอยู่นี่ ว่าแล้วพี่น้องแม่นความผมว่าเลยเห็นบ่ ปลาที่นี่มันฉลาดมากครับผม หรือว่าฉลาดใช้ได้เลยครับ คือว่า อันนี้ประสบการณ์ผมนะครับพี่น้องผมบ่ได้เก่งบ่ได้หยังนะครับนะปลาแบบนี้นะครับพี่น้องนะ อกไก่ยังสี่นะครับนะถ้าว่าปลาบ่เขียวอ่ะกลืนแล้วนะครับพี่น้องนะครับกินแล้วกลืนแล้วทรงขนาดนี้นะครับผมแต่ว่าปลาพวกนี้เคยโดนตะขอเบ็ดมันหัวเป็นตะขอเบ็ดนะครับพี่น้อง มันก็จะลาก ปึ๊บลอยเข้าวัดพ่อวัดหนังไก่ก็จะหลุดเศษไก่ก็จะหลุดนะครับพอหลุดปั๊บมันก็เก็บกินที่หลังนี่ครับปลาที่แบบว่าเคยเจอตะขอเบ็ดมานะครับพี่น้องคำว่าปลาเขียวมันจะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับน้าโทนที่ว่าเคยเจอมานะครับพี่น้องครับนี่ครับ ของจริงครับผม ไม้นี่ นะคิดว่าจะบ่มีคนตกนะครับพี่น้อง น้าโทนคิดว่าจะบ่มีคนตกนะครับแสดงว่าอ๋อเขาก็มาเล่นกันจน ปลาเขียวไปแล้วนะพี่น้องผมไม่ยังเดี๋ยวลุยต่อครับ โอ้ ยังฉลาดอะพี่น้อง <laughs> จวดครับผมโคตรเขียวเลยวะ มาพี่น้องน้าโทนเอาขึ้นไปเลยนะตอนนี้น้าโทนตกแค่ขั้นเดียวมันกินอกไก่นะพี่น้องนะน้าโทนก็อยากเห็นหนาเหมือนกันมันเกี่ยวหักแท้ปลาตัวนี้นะครับ นะ เดี๋ยวมาเมืองน้าโทนจะเอาโตมันขึ้นมาได้บ่พี่น้องเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม คือว่าถ้าตก สี่ขั้นนะพี่น้องปลาพวกนี้ฉลาดแม่บ่ลากตรงดอกลากออกหางพันกันครับพี่น้องครับพันกันหะกันมันก็ค่ายมันนี่สะดุดนะครับพี่น้องเดี๋ยวตกขั้นเดียวเลยครับ รอลุ้นครับพี่น้อง ตอนแรกนะโทนกาวาสิวัดแล้วนะครับแต่ว่านะโทนอยากที่ส่งให้มันสุดๆไปเลยพี่น้องอันนี้นะโทนส่งไปจนสุดเลยนะจนเอ็นเกือบเบิดหลอกนะพูนเกือบไปถึงฝั่งพุ่นนะพี่น้องนะแล้วนะโทนก็อยากจะเบิ่งนำว่ามันสิกลืนบ่พี่น้องนะครับสรุปแล้วบ่กลืนนะครับพี่น้องนะพอไปอยู่ตรงกลางน้ำเกือบฝั่งพุ่นปึ๊บเพิ่นก็ปีไผ่ขึ้นปุ๊บแล้วก็คายนะครับพี่น้องนะครับนะนี่คือมันจะได้เป็นบทเรียนสำหรับนะโทนนะครับว่า ปลาจังสี่มันจะแก้เกมจังใดแบบใดนะครับพี่น้องจริงๆวังหันธนาโทนวัดนี่อาจจะได้ตัวครับพี่น้องครับแต่ว่านาโทนเลือกที่จะปล่อยไปแล้วก็เบิ่งว่ามันกลืนบ่พี่น้อง นะถ้าปลา แบบ ปลาบ่เคี้ยวอ่ะปลาที่เคยบ่เคยโดนตะขอเบ็ดนะปลาที่มันนอนกินซื่อๆแล้วกลืนนะพี่น้องจักไดก็ได้โตครับผมนะจากประสบการณ์นาโทนนะแต่ปลาแบบนี้นะครับผมนาโทนก็พยายาม หาประสบการณ์ให้ตัวเองก็คือครับพี่น้องว่ามันสิเป็นจังไดนะครับจะส่งไปไกลขนาดนี้แล้วมันสิ กลืนบ่กินบ่ ถ้าปลาลังหม่องที่นาโทนไปมาคลิปล่าสุดเห็นบ่ส่งไปนิดเดียวก็กลืนแล้วเห็นบ่ปลาที่มันบ่เคยโดนตะขอเบ็ดปานใดปลาที่ยังบ่ค่อยเคี่ยวปานใดแต่ว่าไม้นี่น่าสิเติบนึงครับพี่น้องครับนี่กินแบบ <laughs> เหมือนนี่กิน เป็น10กว่าเทื่อแล้วพี่น้องครับบ่ได้โตจักตัวนะพี่น้องครับโอเคแล้วเดี๋ยวรุ่นต่อพี่น้อง ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับนาโทนก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับผมกะ สรุปแล้วแห้วนะครับบ่ได้โตนะครับคลิปนี้นะครับผมบ่ได้จักโตเลยนะครับแต่ว่ากินโอ้โห10กว่าที่นะพี่น้องนะเกือบโอ้กินหลายที่มากเกิน10กว่าพี่น้องมันสำหรับปลาที่กินนะครับ ที่ลากนะครับแต่ว่าบ่ได้โตนะครับพี่น้องครับกะ เต็มที่แล้วครับพี่น้องนะครับนาโทนก็ว่านาโทนกับคนหนึ่งอยู่หน้าตกปลาชะโดนี่แต่ว่ามื้อนี้เอาขึ้นมาเอาปลาชะโดอ่างนี่ขึ้นมาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมบ่ได้ครับผมคลิปนี้ถือว่านาโทนออนนี้หายเลยคลิปนี้นะครับ ปลา มันโตบ่ใหญ่ดอกพี่น้องนะนาโทนล่องบ่ได้ทายนะตอนนั้นนาโทนบ่ได้ทายนาโทนล่องวัดเบิ่งโตมันเขียนนี่แหละนะ วัดเสด็จขึ้นมาเลยนะกระโดดขึ้นมาเลยนะครับแต่ว่า ปกติใส่ประมาณนี้มันจะเป็นใส่ปอกเนาะมันน่าจะกินดีกว่าใส่น่าจะกินไวกว่าใส่ใหญ่นะแต่ว่าอยู่นี่โอ้โหโคตรเขียวเลยพี่น้องนะปลานะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ก้งขอจากลาพ่อแม่พี่น้องไปได้เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าฟ้าใหม่เดี๋ยวว่ากันใหม่ครับอ่างนี้นะครับเดี๋ยวสักพักก่อนเดี๋ยวนะโทนสิลองกลับมาสัมใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับอ่างนี้ครับผมนะโทนลากบิดเหล้าขึ้นมานำนะพี่น้องนะบิดเหล้าให้ไว้จากนะพี่น้องนะก็น่าจะโชคช่วงนี้ครับอ่างนี้น่าจะ หลากหลายอ่ะหลากหลายการหากินนะพี่น้องนะสำหรับอ่างนี้นะครับแต่น้าโทนก็ได้มาลองเบิ่งแล้วก็ถือว่ามีลุ้นอยู่มื้อนี้ดึงอยู่แต่ว่าบ่ได้โตพี่น้องครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องที่เขามารับชมก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์ครับช่องน้าโทนฟิชชิ่งให้ด้วยครับสำหรับ พี่น้องที่รับชมแล้วก็กดไลค์ให้นำแน่ครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอจากลาไปก่อนเด้อคลิปหน้าได้ว่าไหมครับจะไปตกปลาหยังไปตกปลาชะโดอยู่ใดเนาะครับคลิปนี้ต้องขอจากลาไปก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งสภาพหมายครับตอนแลงๆครับผมตอนนี้ประมาณ5 โมงแล้วครับ นี่ครับ สภาพหมายนะพี่น้องเนาะ อ่างกะ กว้างอยู่พี่น้องกว้างเติบอยู่ครับกว้างกว่าอ่างที่ผมไปตกมาล่าสุดอยู่ครับ ปลาหน่อยก็หลายอยู่ครับพี่น้องพวกปลาที่ว่ามันกินเหยื่อเฮาอ่ะ แรกๆก็แซ่ได้อยู่หลังๆมาโอ้โหแซ่บ่ได้เลยครับพวกโกไก่นะครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นนี่เสือกเบ็ดลาวพี่น้องนี่เห็นบ่ เสือกเบ็ดลาวนะครับมันก่อเบ็ดขึ้นมานะครับก็สิโชกโชนอยู่ดอกอ่างนี่ก็ได้นะครับ โอเคครับพี่น้อง ตะเวนตกดินแล้วครับ